สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมกับ แอล โอ Channel ที วี วันนี้
และผมคนเดิน วี โอ เอ็ม ใช่ที่
ผมไอซีหนึ่งห้าสองสี่นะครับ
โอเคไปเรามาวันนี้เรามาเล่นแบบเจสันกัน
นะ
โอเคเปิดหนีเลย โอ้ยโอ้ย
โอ้ยอย่ามา
เลยทีเราไปนอนก่อนดีกว่า
ละ
มาไปไม่ไม่ต้องไปนอนไม่ต้องไปนอน
เลย โอเค
โอเคมา
ไอ้มองเสียง
แอปเปิลทอง
สามสิบสอง
คนคนละสามสิบ เอาละตอนนี้มีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ
จ้า
เสียงรถ
จุ๊บแมว
โอเคเอาแผนที่มา ใส่หัวฟักทองด้วย
เลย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 
ว้าวเขาไม่ต้องใส่
เอาโอมนั่นนายเอาไปสองชุดเลย
รอแป๊บรอแป๊บ ชุดเดียว
ไอ้ซี่แก
เดี๋ยวกำลังใส่เออ เออแผนที่ออกมา
ฉันไม่ต้องใส่หัวฟักทองอ่ะ
ไหนหัวฟักทอง
ไหนนี่ไง
ฉันเกลียดหัวฟักทอง
ชุดตก
อ้าว
โอเค ใส่หัวฟักทองซะ
เป็นหัวฟักทอง
ใส่ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ มา
เฮ้ยจ้าโอ้ โอ้เยอะ
โอเค ไป
มันร้อ
อ่ะ
น
โอ้ย
ไปเร็ว
เอ้าไม่อยาก
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง ไม่มี
อ้าว
เร็วเร็ว
โอ้ โทษดีโทษที
ไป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 ้
โอ
ฉันขอไม่ใส่ได้ไหมมันไม่เท่อะ
ไม่ได้
ไม่ โอเคเรามาดูแผนที่ไป
ไปกัน
ตามทอสไป ตามทอสไปก็ได้
<laughs> แล้วแผนที่มา
ตามทอสไป ไม่ ไม่รู้เลย ไป ตามทอสไป
ไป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 อ่ะ
เสียงรบกวนต้องขออภัยแทน
ไปไปไป
แอล อี โอ ด้วย
ครับถ้ามีเสียงรบกวนมีคนทำการบ้านอยู่
ใช่ครับ
โอเค
โอเคไปกัน
ทำไมมันมืดอย่างนี้
โอเค โอเคตอนตามฉันมาตามฉันมา
อย่าวิ่งเยอะเกินนะ เดี๋ยวอาหารหาย
ขออาหารฉันลืมกินอาหาร
เดี๋ยวไม่มีที่วิ่งเรื่อย
ลงไปลงไป
ไอซีไม่เจ็บอ่ะ
เออ
อืม
อ้าวนี่ไม่ใช่
ไม่
ไม่ไม่ไม่อีกที่อีกที่อีกด้านหนึ่งน่ะ
อันนี้อันนี้
โอเค
ทำไมฉันต้องอยู่คนสุดท้าย
เราเดินนี่ไงนะ
ดูดิทำไมของข้าเป็นแบบนี้
นะ
โอ โอเค เรามาทำยากันวิธีแรก เอานี่
ยาอะไร
เตรียมแอปเปิลทองไว้ด้วย
จะทำให้ไหม
เดี๋ยวฉันทำเอง
ยาอะไร
ฉันฉันทำแล้ว ฉันทำแล้ว
ยาอะไรนะ
มันเป็นยาแก้พิษอ่ะ
ยาพิษใช่ไหม
ไม่ใช่ ไม่ใช่ยาพิษนี้
โอ้โอ้โอ้
ออกไปฉันจะเติมฉันจะเอาน้ำสไปซ์
โอเค เดี๋ยวฉันจะทำ
มากินน้ำสไปซ์ของฉันนั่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 นโอ้
ขั้นแรกใส่ยาลงไป แล้วก็ใส่อันนี้ขั้นแรก
โอ้พี่โคส
กำลังใส่อยู่
พี่มันอยู่ข้างล่าง
ไหน อย่าพึ่งดิ อย่าพึ่งเข้าไป
เตรียมน้ำไว้
มันล็อกเรือไว้อยู่
เอ้ยทุกคนเตรียมน้ำไว้มีน้ำเด้อเฮ้ยโอ้ชิบเอ้ยซอมบี้มันขึ้นมา
เดี๋ยวฉันกำลังจะทำยาน่ะ
นี่
อย่าพึ่ง อย่าพึ่งสินะ
เฮลโล
ฮัลโหลฉันดีโอ้ในตรง
เฮ้ย อย่าไปทำตรงนี้ เราถอดหัวฟักทอง
ขอนั่นแหละดีแล้วโอ้มันก็ไหน
ถอดเถอะถอดเถอะ โอเค ดูสิ
โอ้ยอยู่ได้เป็นนาทีแล้วโอ้โห
เสร็จ เสร็จแล้ว
โอ้ยฉันไม่ออกมาแล้ว
ต่อไปใกล้จะเสร็จแล้ว
ทำไม ทำไมสิบนาทีแล้วยาวจังเลยวะ
โอ้ให้ฉันไหม
อะไรล่ะเอ้ยซอมบี้มาซอมบี้มา
เฮ้ยระวังซอมบี้มา
นี่แหละ
มันไม่ได้มา
โอ้ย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  มาสุดท้ายเราต้องไปสู้กับเจสันนะ
โอ้ อืมจริงจัง ส่งอาหาร
เดี๋ยวนายก็รู้เอง โอเค
เอ้เร็วเราจะรอเร็วนะ
เย่เสร็จแล้ว ต่อไปก็ gunpowder ทำให้มันโยนได้
เสร็จยัง
รอแป๊บหนึ่ง
อ๋อรอมันใช่ไหม
ใช่
อืมอืมอืม
อุ้ยโทษโทษ
โอ้ย
โอ้ย
โทษตีพี่โทษ
ตายโอ้ย
เอาแค่ยานเดียวยังไปทำอะไร
เดี๋ยวนายก็รู้เอง ไม่ใช่ทำให้ เอาให้เรานะ
นี่คือน้ำเปล่า กินน้ำเปล่า
<laughs>
อย่าดูถูกน้ำนะมัน
อะไร
ดูสิ
อร่อยจะตาย
นี่โอเค ทุกคนเข้าพร้อมหรือยัง
เอามาทำอะไร
เดี๋ยวนายก็รู้เองไป ไปบูเลยไหม
ว่านายไปก่อนเลย
อ่ะให้นายไปก่อนไหม
ตายไปก่อน
มาเอาทำมา ตีฉันทำไมเนี่ย โอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดประตูให้เดี๋ยวเปิดประตู
โอ้มามาแล้วมามาแล้วโอ้โอ้โอ้
เปิด โอ้
โอ้
เพจเพจเพจ
โอ้ย อยากจะตายไหมเนี่ยผมตีแรงว่ะ ใครจะเข้าไป ของนี่หายเลยนะ มาโอมนายเปิดประตูเดี๋ยวฉันค่ะตีมาให้เอาไหม
เปิด
เปิดเลย ซอมบี้ตายหมดหรือยังเปิดได้หรอ เลยเอาเลยเอาเลยเอาเลยนี่ไงนี่ไงนี่ไงโอ้โอ้
โอ้โอ้อย่าอย่ามาบัง
โอ้เต็มเลยโซลิเต็มเลย เจสันเต็มเลย มันลูกน้อง
นี่จะได้
มันคือลูกน้อง
เดี๋ยวทุกคนกินน้ำก่อน
โอเคเตรียมโอ้ ไม่ตีฉันทำไมเด็ก มาเปิดประตูนะ ไม่เปิดเดี๋ยวฉันฆ่าให้
เปิดได้
ไอ้ฉันนั่งรถ
โอ้ เต็มเลยโอ้
โอ้ยจะตายแล้วหยุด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 
หยุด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 ที่ไหนที่ไหนที่ไหน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ที่ไหนที่ไหน
เฮ้ยขอบูบ้างดิฉันยังไม่ได้เลย
โอเค มาเดี๋ยวฉันเปิดประตูนายยืนตรงนี้ยืนตรงนี้ โอ้ยมาโดนฉันนะไอ้ฟี่นายยืนอยู่ตรงนี้แหละตรงเนี้ยแน่นะที่ฉันยืนเนี่ย
โอ้ฉัน
โอเคครับเปิดให้มัน
เปิดต่ออ่ะ โอ้ยโอ้ย
อ้าวหมดแล้วเอาแล้วเหรอเปิดเลยเปิดเลยเปิด
เปิด
โอ้
อ่ะเอ้ยเอาเฮ้ยใครก็ได้เปิด
มามามาเดินนายเปิดนายเปิดนายเปิด
เปิดเปิด ใช่ไหม
โอ้ยเอ้ยเอ้ยไอโอ้มึงหนีก่อนอย่าเพิ่งทีละคน
เอา เอออย่าอย่าบังเอาไป ทีละคนทีละคนเอา
มาโอเค
ตัดออกไป
ตอนนี้พ่อคือพ่อของเรา
เฮ้ยเข้า
นี่คือพ่ออย่าเพิ่งเปิดให้มันอย่าเพิ่งเปิด
เอ้ย
เราเข้าไม่เยอะ
โอ้
นี่คือพ่อเอออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งฆ่าอย่าเพิ่งฆ่าเดี๋ยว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 ไปเราไปรักษาพ่อ
เอ้ย ไม่ใช
อ้อม่อ้อมวิธีทำให้พ่อหายนะก็คือโยนยาอันนี้
โยนยา
แล้วก็ให้กด
แอปเปิล
หลังได้ละ
จะกลายเป็นพ่อของเรา
แกเป็นใครแกเป็นใครฉันไม่รู้จักแก
เร็วพี่เล็ก
เดี๋ยวมันจะกลายเป็นลุงสไปซ์โอมฉันเอายาให้มันแล้วจะกลายเป็นลุงสไปซ์
แกคือลุงสไปซ์ใช่ไหม
เร็วครับเร็วดูสไป
กลับมาแกเป็นใครแกเป็นอาเบะตุยตูดแกหรือไง
เฮ้ยต้องทำให้มันเหนียวเหนียวหน่อย
สวัสดีครับคุณซอบี้คุณเป็นใครเหรอครับ
ฮัลโหลครับ
โอเคเราเราใส่หัวฟักทองเถอะ
ไม่ใส่ไม่ได้
ใส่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 แกนะใส่ สมจริงหน่อยนี่โอเค โอ้ยโอ้ยในตี
มันไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฉันทำไม
ฮาโลวีนด้วย
ขอปรับแป๊บขอปรับแป๊บขอปรับไม่มีลูกศรก่อน
เห็นเป็นฮาโลวีนหรือไง
เล่นยากชิบหายเลย ต่อไปนั่นแหละของ
เห็นเป็นฮาโลวีนกันหรือไงเนี่ยโทษทีโทษที
เออใช่นี่คือวันฮาโลวีนอะ
บ้าหรือเปล่า ตรุษจีนไม่ใช่เหรอ
แอปเปิลทองของเราคุ้มค่ามาก
เมื่อวานตรุษจีนไม่ใช่เหรอไม่ใช่ฮาโลวีนด้วย
ใช่
วันฮาโลวีน
คุ้มค่ามาก
เร็วไปจะได้ลุงสไปนานจังเลย
เร็ว
เดี๋ยวเดินรอไป โอ้ย
หัวพระคองเราไม่ต้องใส่เลยนะ
มา
ถอดเถอะ
มา
ถอดเถอะถอดเถอะ
มาดูแผนที่กันโอ้นี่บ้านเราอันนี้ทางมา
ฉันขอฆ่ามันทิ้งได้ไหม
เต็มมาโอ้
ไม่อย่าเพิ่งฆ่า
ว้าว
ไปเอายามาใหม่เถอะพี่ว่ามันไม่โดนมาเลยอ่ะ
รอ โดนดูสิมียานี่ติดยานี่ด้วย
เออ
อ่ะเอาแอปเปิลไป
โดนแล้วแค่นี้ก็โดนแล้ว
มันไม่กินอ่ะ
ไม่มันกินไปแล้ว
เอาซอมบี้
เนี่ยเหลือเจสันในห้องเนี่ย
โอ้เสียงรบกวนความดำ
ใช่เสียงรบกวนโคตรดังเลย
โคตรดัง
โอ้ยจะมาดูเจสัน
โคตรดัง ใครเปิดทีหนึ่งตายเลย
โอ้
แม่เปิดทีนี่ตายเลยดูดูเจสันข้างในหน่อยนี่ส
ตายทั้งกลุ่ม
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วได้แล้วได้แล้ว
ไป นี่ลงสไป
สไป
ไปเราไปฆ่าเจสันเลยไหม
เฮ้ยแมวยังไม่พอ
เดี๋ยวก่อน
ใครจะไปใครจะไป
เดี๋ยวก่อนทำอะไรกี่ก่อนสไปวันนี้ให้ทำอะไรครับ
เอาน้ำสไปซ์มันฉันหนึ่งขวด
โอ้ลุงจะให้ไปฆ่าเจสันน่ะ ได้เลยครับ
ไหนเจสันอยู่ข้างในใช่ไหม
นายไม่กลัวจีสันตายเลยเหรอ
เข้าไปเลยเข้าไปโอเคเอามาแล้วเจสัน ใครจะเข้าไป
โอ้โห
โอ้โอ้โอ้
L E O คุณต้องฆ่าดู
เดี๋ยวขอตัดคลิปแป๊บหนึ่ง
นี้มาไม่ไม่
มาต่อกันอีกครั้งนะครับเมื่อกี้ผมก็ได้มาแล้ว โอเค
ไปกันครับ
หนึ่งสอง
สองเริ่ม
เริ่มเปิดเราเปิดก็ตีดิ
เออไปตีตีมันให้ได้ได้
ไปไปเอ้ยตีก็ต้องไป โอ้ยสบาย
โอ้ยไม่ออกได้อย่างเนี้ย
ฉันจะเข้าไปอ้าว
โอ้เจสัน
เห็นไหมมันมองฉันบอกเลยไม่ได้
ว้าว เดินออกไป
มันบ้าหรือเปล่า
โอ้มาเข้า โอ้ถอยหลังมาเลย
ฉันถอยหลังได้ละ
ปั๊ม
ฆ่าฉันเลยเนี่ย
โอ้ย
ของ
โอ้ขอตัว
ได้เว้ย
นี่แหละเจสันแล้วมีเด็ก
ทำไมฉันยังไม่โดน ทำไมฉันไม่โดน
เลือดหนึ่งหนึ่งร้อยห้าสิบ
เออ
นั่นน่ะพี่ตูอันเดียวนี่
เออ
มันก็ตื้อเธอเลย
ดาบมันก็พัง
โอ้ยอยู่ฉันด้วย
ถามจริงๆฉัน
ห้าสิบ
หนึ่งร้อยห้าสิบบันเทิงขนาดนี้
เออ
ตายแล้วเย้เจสันตาย
เอ้ยย่าขอชุดก่อนหน่อยแบ่งหน่อยแบ่งหน่อย ขอขอกอดด้วย
เย้เจสันตายแล
เฮ้ยขอหน่อยขอหน่อยข้อหน่อย
ว อืมโอเค
บูคนเดียวเร็วเร็ว
อ่ะ
อีพี่อุตส่าห์เสียสละ
เออก็ได้
แอล อี โอ เสียสละเลยตายเนี่ย
โอ
Thank you เร็วเร็วใส่ใส่ของ
้ โอเค มางั้นก็ใครชอบ
ใส่ของใส่หมวกเออ
กดไลค์ใครชอบมามากดซับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ
เฮ้ยรอก่อนอย่าเพิ่ง
บ๊ายบาย